สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาอธิบายการจัดทำงบการเงินรวม ตัวอย่างการพิจารณาว่าผู้ลงทุนมีอำนาจควบคุมนะคะ ก็จะมีตัวอย่างของการถือหุ้นที่ยังไม่ถึง 50% แต่เขามีอำนาจในการควบคุมนะคะ อย่างเช่นในกรณีของซื้อหุ้น 40% แต่มีเหตุการณ์ที่บ่งบอกว่าเขาสามารถเข้าไปควบคุมกิจการนั้นได้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดตัวอย่างเพื่อเพิ่มความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ว่าในการที่เราจะเอาบริษัทมาทำงบการเงินรวมนั้น เราไม่ได้มองแค่เปอร์เซ็นต์การถือหุ้นเป็นหลัก เรามองปัจจัยการควบคุมด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าถือไม่ถึง 50% ก็ตาม แต่มีเหตุการณ์ที่บ่งบอกว่าเขาสามารถควบคุมได้ เราก็สามารถนำบริษัทนั้นมาจัดทำงบการเงินรวมได้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดตัวอย่างดังต่อไปนี้นะคะ
ในการที่กิจการเข้าไปซื้อหุ้นกิจการอื่นเพื่อควบคุมนะคะ โดยที่ไม่คำนึงถึงข้อกำหนดตามกฎหมาย เป็นไปตามหลักการบัญชีที่เราเรียกว่าเนื้อหาสำคัญกว่ารูปแบบนะคะ ก็คือเนื้อหาทางบัญชีสำคัญกว่ารูปแบบทางกฎหมายนะคะ เนื่องจากเราซื้อหุ้นสมมุติ A ซื้อหุ้น B 80% นะคะ A เป็นบริษัทใหญ่ B เป็นบริษัทย่อย ซึ่งหลักการบัญชีก็คือ A สามารถควบคุม B ได้นะคะ แต่ในทางกฎหมาย A ก็ยังแยกการบริหารงานกับ B เหมือนเดิมนะคะ เราจึงเรียกว่าเนื้อหาสำคัญกว่ารูปแบบทางกฎหมายนั่นเองนะคะ ในกรณีที่บริษัทใหญ่จัดตั้งขึ้นใหม่ด้วยวัตถุประสงค์เพียงอย่างเดียวก็คือซื้อหุ้นในบริษัท เราจะเรียกบริษัทนี้ว่าเป็นบริษัทแม่นะคะ โดยรายได้ส่วนใหญ่ก็จะมาจากเงินปันผลเป็นหลักนะคะ ค่าใช้จ่ายก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหาร ส่วนบริษัทใหญ่ที่ดำเนินอยู่แล้วนะคะดำเนินกิจการอยู่แล้ว และเข้าไปซื้อบริษัทอื่น เราจะเรียกว่าบริษัทแม่ที่ดำเนินงานนะคะ ต่อมาเราดูข้อดีของการลงทุนซื้อหุ้นนะคะ ข้อแรกก็คือทำได้ง่ายกว่าการซื้อกิจการนะคะ เพียงแค่เข้าไปซื้อหุ้นในบริษัทอื่นที่เราต้องการจะซื้อเพื่อให้เราได้เป็นผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่นะคะ อันที่2ก็คือใช้เงินในการขยายกิจการน้อยนะคะ โดยการเข้าไปซื้อหุ้นให้เกินร้อยละ50 เพื่อเราสามารถควบคุมกิจการอื่นได้นั่นเองนะคะ และข้อที่3ก็คือสามารถแบ่งแยกคณะผู้บริหารในกรณีที่บริษัทที่เราไปซื้อหุ้นเขาเป็นบริษัทขนาดใหญ่มาก เราก็สามารถแยกการบริหารงานได้นะคะ และข้อที่4ก็คือสามารถปกป้องทรัพย์สินของบริษัทใหญ่จากเจ้าหนี้ของบริษัทย่อยนะคะ ก็คือในทางกฎหมายเนาะที่อาจารย์อธิบายไปว่าถึงแม้ว่า A ซื้อหุ้น B ใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่า A จะเป็นบริษัทใหญ่แต่ทางกฎหมายก็คือแยกการบริหารงานเหมือนเดิม แต่ทางบัญชีก็คือ A ต้องเอา B มาทำงบการเงินรวม แต่ทางกฎหมายแยกกันบริหารงาน ดังนั้นเจ้าหนี้ของบริษัท B ไม่มีสิทธิ์มาเรียกร้องเอาหนี้กับบริษัท A นะคะ เพราะถือเป็นคนละบริษัทนะคะ ต่อมาเราดูความสัมพันธ์ระหว่างบริษัทผู้ลงทุนกับผู้ถูกลงทุนนะคะ ก็จะเป็นตัวแรกก็คือไม่มีอิทธิพลอย่างมีนัยสำคัญ ก็จะเกิดในกรณีที่ ผู้ลงทุนถือหุ้นในกิจการอื่นน้อยกว่า 20% นะคะ เราจะมีสถานะเป็นบริษัทอื่น หรือใช้คำว่าไม่มีอิทธิพลอย่างมีนัยสำคัญ และรายการในงบการเงินเราก็บันทึกเป็นเครื่องมือทางการเงิน โดยใช้ราคาทุนตัดจำหน่าย หรือใช้มูลค่ายุติธรรมนะคะ ก็คือเราไม่มีสิทธิ์ ไปออกสิทธิ์ออกเสียงในบริษัทนั้นๆ เพราะเปอร์เซ็นต์เราน้อยนะคะ เขาจึงใช้คำว่าไม่มีอิทธิพลนะคะ อย่างมีนัยสำคัญ ต่อมาในระดับที่2นะคะ มีอิทธิพลอย่างมีนัยสำคัญ ตัวนี้ก็คือกรณีที่ผู้ลงทุนถือหุ้นในกิจการอื่นอย่างน้อย 20% ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่ามีอิทธิพลอย่างมีนัยสำคัญ ที่เขาต้องใช้คำว่าให้สันนิษฐานก็คือระดับแรกเราดูเปอร์เซ็นต์ก่อน ถ้าเปอร์เซ็นต์ถึง ตามที่กำหนดไว้ก็แสดงว่าเขามีอิทธิพลอย่างมีนัยสำคัญ สถานะเป็นบริษัทร่วม และบันทึกบัญชีตามวิธีส่วนได้เสียนะคะ ก็คือถือหุ้นตั้งแต่ 20% ถึง 50% นะคะ เราเรียกว่าบริษัทร่วมนะคะ ต่อมาช่วงระดับที่3นะคะ มีอำนาจควบคุมก็คือผู้ลงทุนถือหุ้นกิจการอื่นมากกว่า 50% ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่ามีอำนาจควบคุมกิจการนั้นนะคะ ก็คือตั้งแต่ 50 ถึง 100% และบริษัทที่เราไปซื้อหุ้นกลายเป็นบริษัทย่อยของเรา ผลที่ตามมาคือต้องจัดทำงบการเงินรวมนะคะ อย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างไว้เนาะว่า A 70% 70% นะคะ ตอนนี้ A คือบริษัทใหญ่ B คือบริษัทย่อย และ A สามารถควบคุม B ได้ A ต้องทำงบการเงินรวม โดยที่นำงบของ B มาจัดทำงบการเงินรวมด้วยนะคะ อันนี้คือเรามองที่เปอร์เซ็นต์ก่อน ถ้าเปอร์เซ็นต์เขาถึง เราก็ถือว่าเป็นบริษัทย่อยและทำงบการเงินรวมได้เลยนะคะ นี่เรามาดูคำนิยามของบริษัทร่วมนะคะ ซึ่งมาจากมาตรฐานฉบับที่ 28 นะคะ ก็คือกิจการที่อยู่ภายใต้ อิทธิพลอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ส่วนคำว่าอิทธิพลอย่างมีนัยสำคัญก็คือ อำนาจในการเข้าไปมีส่วนร่วมนะคะ ในการตัดสินใจเกี่ยวกับนโยบายทางการเงินและการดำเนินงาน แต่ ไม่ถึง ระดับที่จะควบคุมนะคะนักศึกษาดูคำนี้ไว้นะคะ ไม่ถึงระดับที่จะควบคุมเพราะเปอร์เซ็นต์เราไม่ได้ถึง 50% แค่เข้าไปมีส่วนร่วมในการตัดสินใจต่างๆเท่านั้น เช่น เขามีประชุมผู้ถือหุ้น เราก็เข้าไปร่วมประชุมได้ และมีสิทธิ์ที่จะยกมือแสดงความคิดเห็น ว่าถ้ากิจการจะเปลี่ยนนโยบายการบัญชี เราเห็นด้วยไหม เขาก็แค่มีสิทธิ์ยกมือว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย แต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะสั่งการว่าให้เปลี่ยนเลย เช่น เปลี่ยนวิธีการตีราคาสินค้าคงเหลือ เปลี่ยนวิธีไฟโฟแบบนี้ค่ะ ไม่มีสิทธิ์ไปบอกแบบนั้น แค่แสดงความคิดเห็นเท่านั้น แบบนี้เราเรียกว่า อิทธิพลอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ดังนั้นบริษัทร่วมนะคะ ก็คือบริษัทผู้ลงทุนที่เข้าไปมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเกี่ยวกับนโยบายทางการเงินการดำเนินงานนะคะ ในการออกเสียง20%นะคะ ให้เราสันนิษฐานว่าเขามีอิทธิพลอย่างมีนัยสำคัญ แต่ทีนี้ในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าลงทุนน้อยกว่า 20% ก็ถือว่าเขาไม่มีอิทธิพลอย่างมีนัยสำคัญ แต่ถ้ามีปัจจัยอื่น หรือหลักฐานอื่นที่แสดงว่าเขามีอิทธิพลอย่างมีนัยสำคัญ ถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ถึง เราก็ถือว่าเขาเป็นบริษัทร่วมได้นะคะ นี้หลักฐานที่แสดงว่ามีอิทธิพลอย่างเป็นสาระสำคัญนะคะ เป็นไปตามข้อใดข้อหนึ่งต่อไปนี้นะคะ อันแรก มีตัวแทนอยู่ในคณะกรรมการบริษัท หรือคณะผู้บริหารที่ มีอำนาจเท่าเทียมคณะกรรมการบริษัท นะคะ อันที่2มีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย อันที่3มีรายการบัญชีระหว่างผู้ลงทุนกับกิจการที่ถูกลงทุน แล้วก็อันที่4มีการแลกเปลี่ยนเจ้าหน้าที่ระดับผู้บริหาร อันที่5มีการให้ข้อมูลทางเทคนิคที่สำคัญ อันนี้แค่ข้อใดข้อหนึ่ง เราก็ถือเป็นบริษัทร่วมได้ ถึงแม้เขาจะถือหุ้นไม่ถึง 20% ก็ตาม สมมติถือ 18% แบบนี้ค่ะ แต่เขามีปัจจัย ข้อใดข้อหนึ่งต่อไปนี้ เราจะถือว่าเขาเป็นบริษัทร่วมทันทีนะคะ อันนี้เป็นปัจจัยอื่นที่เรามองนอกเหนือจากเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอันดับแรกเปอร์เซ็นต์มันถึงอยู่แล้ว 20% เราก็ต้องไม่ต้องไปสนใจพวกนี้อยู่แล้ว เพราะยังไงเขาก็ถือเป็นบริษัทร่วม แต่ถ้าเปอร์เซ็นต์ไม่ถึง แต่มันมีปัจจัยหรือเหตุการณ์ที่บ่งบอกในข้อใดข้อหนึ่งว่าเขาควรจะเป็นบริษัทร่วม เราก็ควรจะ นำเขามาเป็นบริษัทร่วมจากเหตุการณ์ที่ได้กล่าวไว้นะคะ นี้คำนิยามของบริษัทย่อยนะคะ ก็คือกิจการที่ถูกควบคุมโดยกิจการหนึ่งนะคะ ส่วนการควบคุมก็คือผู้ลงทุนควบคุมผู้ได้รับการลงทุนเมื่อกิจการเปิดรับหรือมีสิทธิ์ในผลตอบแทนผันแปรหรือเกี่ยวข้องนะคะ อันนี้เป็นคำนิยามจาก มาตรฐานเรื่องงบการเงินรวมนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนอีกทีในบทที่3นะคะ ทีนี้ในการควบคุมเขาบอกว่าไม่ได้พิจารณาเฉพาะอำนาจในการกำหนดนโยบายทางการเงินเท่านั้น แต่ดูปัจจัยอื่นประกอบด้วย เช่นอำนาจในการสั่งการกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง โอกาสที่ได้รับผลตอบแทนผันแปรทั้งกำไรและก็ขาดทุนนะคะ ก็จะพิจารณาว่าผู้ลงทุนมีสิทธิ์ในการตัดสินใจ ที่จะเป็นตัวการหรือตัวแทนไหมนะคะ อันนี้ก็คือคำนิยามในเรื่องของตัวบริษัท ส่วนบริษัทใหญ่ก็คือกิจการซึ่งควบคุมกิจการอื่นอย่างน้อย 1 แห่งนะคะ เพราะว่า ไม่ได้เสมอไปว่าเขาจะซื้อหุ้นแค่ 1 บริษัท เขาอาจจะซื้อมากกว่า 1 เราก็ ถือว่าเขาเป็นบริษัทใหญ่ได้นะคะ ทีนี้ผู้ลงทุนก็จะต้องตัดสินใจว่าตนเป็นบริษัทใหญ่โดยการประเมินข้อเท็จจริงและสถานการณ์แวดล้อมเพื่อพิจารณาอำนาจในการควบคุมนะคะ ก็เหมือนกับตัวอิทธิพลอย่างมีนัยสำคัญเมื่อกี้ ประเด็นแรกเรามองเรื่องเปอร์เซ็นต์ก่อน ถ้าเปอร์เซ็นต์มันถึง 50% เราจะถือว่าเป็นบริษัทย่อยของเราทันที แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเขาถือหุ้นไม่ถึง 50% แต่ มีเหตุการณ์หรือหลักฐานที่บ่งบอกว่าเขาเป็นบริษัทย่อยของเราได้ เราก็ต้องนำมาทำงบการเงินรวมนะคะ นี่เราดูว่าหลักฐานที่แสดงว่าผู้ลงทุนมีอำนาจควบคุม มีทั้งหมด 5 ตัวอย่าง ตัวอย่างแรกนะคะ พิจารณาจากขนาดของสิทธิ์ที่ถืออยู่ โดยเปรียบเทียบกับขนาดของผู้ถือหุ้นรายอื่นที่กระจัดกระจายทำให้มีอำนาจโดยพฤตินัยนะคะ ตัวอย่างนี้ก็คือ กถือหุ้นขอ 48% นะคะ แต่เขาบอกว่า ผู้ถือหุ้นรายอื่นที่เหลืออยู่อีก 52% จากทั้งหมด 1,000 รายเนี่ย ถือหุ้นกระจัดกระจายนะคะ โดยส่วนใหญ่ ไม่มีใครถือหุ้นเกิน1%เลย เขาก็เลยตกลงให้กสามารถควบคุมขอได้ โดยพฤตินัยก็คือก็เห็นชัดอยู่แล้วว่าเขาถือเยอะกว่าคนอื่น รายอื่นเช่น A ถือ 0.5 B ถือ 0.7 แบบนี้ค่ะ ซึ่ง เป็นจำนวนเยอะมากแต่แต่ละรายคนละนิดคนละหน่อย เขาไม่สามารถควบคุมขออยู่ได้อยู่แล้วนะคะ ตัวอย่างที่ 2 อำนาจในการออกเสียงเนื่องจากสิทธิ์ออกเสียงที่เป็นไปได้ อันนี้หมายความว่าเขาถือหุ้น 40% แต่เขามีการถือ call option หรือเขาเรียกว่าสิทธิ์ในการออกเสียงและ call option ตัวเนี้ยมีสิทธิ์ดึงดูดใจใช้สิทธิ์ได้ทันทีในปัจจุบัน ดังนั้นเราสามารถนำมารวมได้กับหุ้นที่เราถืออยู่นะคะ ถึงแม้เขาจะถือ 40% มันไม่สามารถเป็น บริษัทใหญ่ ไม่สามารถควบคุมขอได้อยู่แล้ว แต่ถ้ารวมกับ call option บวกอีก 20% เขาก็เท่ากับ 60% ใช่ไหมคะ ดังนั้นกก็ควบคุมขอได้ โดยที่รวมกับ call option ด้วยนะคะ ประเด็นที่ 3 ตัวนี้ก็คือการมีอำนาจในการออกเสียงในการตัดสินใจ กิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องจากข้อตกลงตามสัญญากับผู้ออกเสียงรายอื่นนะคะ อันนี้ถ้าเราดูจากภาพกถือหุ้นขอ 49.99% ถ้าดูจากตัวเลขยังไงก็ยังไม่ถึง 50% ยังไม่สามารถควบคุมขอได้ แต่มีการทำข้อตกลงกับผู้ถือหุ้นรายอื่นว่าให้กเป็นคนสามารถควบคุมขอได้นะคะ อันนี้ก็คือมีการตกลงร่วมกันกับรายอื่นนะคะ เพราะว่าขาดอีก 0.1 เขาก็สามารถควบคุมขอได้แล้วนะคะ อันที่ 4 อำนาจในการสั่งการกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องจากความสัมพันธ์พิเศษ อันนี้ความสัมพันธ์พิเศษเขาไม่ได้ทำสัญญาพิเศษเหมือนกับกรณีเมื่อกี้นะคะ ก็ถือหุ้นขอ 39% ถ้าดูจากภาพ 39% ก็ยังไม่สามารถควบคุมขอได้ใช่ไหมคะ แต่ปรากฏว่าเจ้าของเห็นไหมคะ เจ้าของของบริษัทกมาถือหุ้นของบริษัทขออีก 12% เช่น เจ้าของบริษัทกชื่อ B นะคะ ชื่อนาย B นาย B มาถือในนามของชื่อส่วนตัวเขาเลยอีก 12% สองคนนี้ยังไงก็ถือเป็นคนเดียวกันใช่ไหมคะ อันนี้ในนามบริษัท อันนี้ในนามบุคคลธรรมดา เราก็ต้องเอามารวม ดังนั้นถ้าบวกกันแล้วก็ได้ 51% ใช่ไหมคะ ถือว่ากสามารถควบคุมขอได้โดยรวมกับความสัมพันธ์พิเศษอีก 12% นะคะ ต่อมาอันที่ 5 นะคะ อำนาจในการแต่งตั้งถอดถอนกำหนดค่าตอบแทน อันนี้ถือหุ้นแค่ 45% เอง แต่เขามีอำนาจในเรื่องของการแต่งตั้งในการถอดถอน แล้วก็กำหนดการจ่ายค่าตอบแทนต่างๆ ซึ่งอำนาจพวกนี้เราเห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าเปอร์เซ็นต์เขาไม่ถึงเลย แต่เขากลับมีอำนาจ ก็แสดงว่าเขาสามารถควบคุมขอได้จากการที่เขามีอำนาจ ถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงก็ตามนะคะ